ทีนี้เราจะกระโดดต่อเชื่อมนะครับแล้วก็
ถือว่าเอาเปรียบ ถือว่าประมงเอาเปรียบทุกปีเนี่ย
อันแรก
ถามว่า
อันที่หนึ่งอันที่สองอ่ะเราก็ช้าก่อนนะครับอันสามอันสี่เราค่อยไวขึ้นนะครับ
พอเขาดึงได้หมดเลยอะ ประมงนี่ไม่ต้องไปถามเลยมีใครบ้าง ต้องไปถามเลย
ดูนะ
ไอ้นี่มันไอ้นี่เยอะไปหน่อยไอ้ตีอ่ะ
ใช่
กระโดดนะตามองอ่ะโน้ต
ตรงนี้ไม่อยาก
ขึ้นปุ๊บ
ตีเลี้ยงเยอะไป
เห็นไหม
ตัวไม่กล้าแรงดีตีแม่งนี่แรง
เดินกลับนะ
ตีแรง
ทีนี้เราก็ต่อเชื่อมไปเลย
ถามว่ามีไอ้ก้าตัวหนึ่งถามไม่ช่วยมันไม่ช่วยมันก็เตะก้า มันโดนทุกไฟอ่ะ มีไฟไหนมันไม่ไอ้ก้ามันเจ็บอ่ะ
กล้า สไตล์นั้นเจ็บอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าเจ็บ
มันบู๊โดยที่ว่ามันไม่ได้ ไอ้
ลองดู
การเจิมมันไม่มี
กระโดดจะต่ำนะครับ
แรงอย่างเดียวคือหักเต็มหัก
ไป
บวกเป็นบวก สู้ยังสู้แกนไม่ได้เลยกล้า
เปลี่ยนแขนไปข้างหน้าตามมาข้างหน้า ตอนโดดลอยตัวแขนชูไว้ไป
ไปดูทุกไฟ
แขนพุ่งไปข้างหน้าอีก
บอลบ้าๆบอลใส่เต็มก็ไม่
ไม่มีย้ำสองครั้ง ครั้งเดียวครับไป
เนี่ยกันแดดีเนี่ย
อันหนึ่งอันสอง
หมอนหลังพอเริ่มเรียนมา
ไปให้ไกล
อย่างข้าไปเทศบาลเนี่ยเราไม่รู้ใครเป็นใครเทศบาล
ตัวลอยกลางอากาศตรง
เทศบาลแล้วผมแทบรู้จักทั้งหมดอ่ะนะเทศบาลระเบียนอ่ะ
ไป ดีเนี่ย
อำเภอ
ไป
ใช่แล้วหนหลังมาก็แม่งมีกูมีจัก
ใช่ไง
ดีขึ้น
โอ้โห
ก็บอกก็แรกๆ